สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ วันนี้บุญรอดมาติดตามผอ.ฮะ ไม่ใช่งานหลวงนะ โรงเรียนปิดแล้ว นี่มาทำงานชาวบ้านครับ โอ้ย ตกใจหมด บีบแต่เนี่ยไม่ได้บอกกล่าวเลย ไอเราก็ไม่ได้ยืนขวางถนนไม่ได้ขวางอะไรนะบีบแต่ใส่ โอ้โห ตกใจหมดเลย ผมยังไม่รู้นะ ว่าผอ.พาเจ้าปีศาจมาทำอะไรฮะ แต่รู้ว่าเป็นงานชาวบ้าน ที่เดิมครับ ตรงนี้ผอ.เคยมาทำแล้วทีหนึ่ง ตอนนั้นมาชักคลองขุดตอไม้ฮะ แต่รอบนี้ไม่รู้ทำอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามพร้อมๆกันเลยฮะ ตอนนี้ผอ.เอาเทรลเลอร์เก็บก่อน วันนี้ฉายเดี่ยวนะครับ มาคนเดียว ภรรยายังไม่ติดตามมาครับเจ๊พึ่ง อ้าวจอดรถแบบนั้นแล้วผมจะออกได้ไหม โอ้ออกได้อยู่ออกได้อยู่ วันนี้ผมขี่ปิกอัพไม้นะ เพราะว่าไม่มั่นใจกับสภาพอากาศครับ มันมืดครึ้ม จะตกตอนไหนก็ไม่รู้ ก็เลยเอาปิกอัพมาดีกว่า ถ้าเอามอไซค์มาฝนตกกลับบ้านไม่ได้ กลับได้อยู่แต่มันเปียก ไม่เปื้อนขี้โคลนเสื้อผ้าเปียกยังเมียบ่นอีก เลยเอาปิกอัพมาเลยวันนี้ ธรรมดาผมจะขี่มอไซค์นะ ชอบขี่มอไซค์ วันนี้เอาปิกอัพมาครับ นี่ คุยกับเจ้าของงานก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำอะไร อ่ะ เริ่มขยับแล้วครับ ระวังสายไฟหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะเป็นคนโบก อ่า โอ้ สายไฟ อ่าอ่าเป็นไงเป็นไงรอดได้ไหมรอดได้ไหม ติดสายไฟไหมโอ้ยเฉียดหน่อยเฉียดหน่อย เกี่ยวมานี่โอ้โหสายไฟขาดไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะ เรียกไฟฟ้ามาต่อได้เลย สายไฟขาดนี่ อ่ารอดได้ครับรอดได้พ้นอยู่ อ่ะนี่ก็จะไปทางนี้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยตามไป ทราบแล้วนะว่ามาทำอะไร มาขยายบ่อให้กว้างขึ้น กับ ล้วงให้มันลึกลง มันเก็บน้ำได้น้อยฮะก็เลยทำให้ ต้องมาขยายแล้วก็ ล้วงให้ลึกลงครับให้มันเก็บน้ำดีเลยครับ นี่วันนี้งานที่ผอ.จะมาทำครับ อ้าวเขี่ยกองไฟหน่อยแหมมีเอฟเฟกต์ด้วย นี่ กระถางเขานะพี่กระถางเขา มีเอฟเฟกต์ด้วยนะจะเข้างานนี่ต้องมีควันก่อน เหมือนว่าเปิดงานยังไงอย่างนั้นแหละ ต้องมีควันก่อนผอ.กำลังจะมาฮะ นี่เสร็จจากงานหลวงมานี่แท็กยังไม่ได้แคะเลยนะ ยังไม่มีเวลา ดินนี่เต็มอายะ เต็มแท็กเลย ทางเอวก็เต็ม อ่ะเดี๋ยวว่างยังไงจะค่อยแคะ หาเงินก่อน น่าจะเป็นงานที่ไม่ยากนะครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่บนโคกอยู่แล้วเห็นไหมสภาพ ตรงนี้มันอยู่บนที่เนินนะที่สูง น่าจะไม่มีอะไรให้หวาดเสียวเท่าไหร่งานนี้ จะมีขี้โคลนหรือเปล่า ลอกสระเก่า เพิ่งลอกยังไม่ถึงปีนะ นี่กลับมาลอกใหม่อีกแล้วเอาให้ขยายขึ้นกว้างขึ้น นี่สระบ่อนี้แหละผอ.เป็นคนขุดนะฮะยังไม่ได้ถึงปีเลย บอกว่ามันเล็กเกินไป น้ำมันน้อย พอจะมีปลาให้จับเปล่า
น่าจะมี
มีไหม
มี
มี เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวน้อยนี่
ฮะ
เอฟ ซี ตัว ขยายฝั่งนู้น อ่ะเดินสำรวจก่อน
มองเดี๋ยวละ
ก่อนจะทำงานต้องเดินก่อนนะ เดินสำรวจก่อนครับ ดูท่าทีก่อนว่าจะเอายังไง นี่ บ่อมันก็เล็กจริงๆแหละ แค่นี้ไปเก็บน้ำอะไรเดี๋ยวก็หมด นี่ขยายขยาย แล้วล้วงให้ลึกครับ เริ่มแล้วนะครับเริ่มปฏิบัติการแล้วฮะ ถามว่ามีปลาไหมมีฮะมีแต่ปลาซิว โอ้ยต้นน้อยๆต้นน้อยๆไม่ขนามือพออหรอก ขอต้นใหญ่ๆกว่านี้ไม่ได้เลยนี่ อ่ะลงในพริบตาครับต้นตะขบ ทำการขยายบ่อฮะบ่อลูกนี้ผอเป็นคนขุด แต่นะช่วงนั้นน่าจะหมดงบก่อน มาตอนนี้มีงบก็เลยต้องมาขยายต่อฮะ ตอนนั้นทำไปงบหมดก่อนเลยได้แค่นี้นี่มีงบก็เลยมาขยาย เอ้ยเอ้ยกิ่งไม้กิ่งไม้ ติดล้อไปอะติดแท็กไปฮะ อ่ะผอเรา ปิดน้ำก่อนนะ กั้นน้ำไว้ก่อน นี่นี่เทคนิคเทคนิค จะขุดทางน้ำไม่ได้อย่ามันเละตุ้มเป๊ะ กั้นน้ำไว้ก่อนครับกั้นน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวยังไงตอนหลังจะค่อยเปิดออกก็ได้ นี่ นี่ มีการวิทน้ำให้ด้วยนะ โอ้โห มันดีอย่างนี้แหละครับ ให้มาลอกบ่อนี่กลับมาสูบน้ำพร้อม ไม่ต้องใช้เครื่องเลยนะ ใช้แม็คโครเลยฮะ นี่ แล้วใช้ ดีน้ำมันไม่เยอะ ถ้าน้ำเยอะนี่จะวิทย์กันโอ้โหหูดับตับไหมอีก เออระวังต้นกล้วยเขานะ ต้นกล้วยเขามี ลูกแล้วมีผลแล้ว เออ ลอกครับลอกให้ลงลึกอีก อ่าอ่าอ่าอ้อมอ้อมอ้อมหน่อยฮะ นี่อุปสรรคการทำงาน ตอนนั้นมันยังโล่งอยู่ ตอนนี้เขาปลูกนู่นปลูกนี่ฮะ ปลูกพวกเพื่อพืชผักผลไม้ ก็เลยต้อง ติดกีดขวางสักหน่อยหนึ่ง อ่าอ่ายกยกยกข้ามเข้าไป ไม่มีปลานะ มี เอ้ย ถามว่ามีปลาไหม มีแต่ปลาซิวนะ ถ้าปลาตัวใหญ่ๆแต่คงจะไม่มีหรอกครับ เพราะเจ้าของบอกแล้วว่าไม่มี มีแต่ปลาซิวครับ ปลาตัวเล็กๆ เอาไปหมกก็อร่อยเหมือนกันนะ ปลาซิวนี่ นี่นี่ ขยายแบบนี้ฮะ ลอกแบบนี้ อ่า ตรงนี้เสร็จแล้ว ไปฝั่งนู้นต่อ ติดต้นกล้วยครับ ต้องอ้อมไปอย่างนี้แหละ โอ้ แล้วผมจะเดินไปได้หรือเปล่าเนี่ย หญ้าแล้วให้รกเลย ถ้ายืนด้านหลังก็ไม่เห็นครับ แอบสะกิดหน่อยเดียวก็ออกแล้ว ต้นตะขบ หรือผลไม้ชนิดหนึ่งนะฮะ พอลาแก่มานี่หน่วยจะเป็นสีแดงๆ รับประทานแล้วหวาน ชื่นใจ โอ้โห บุญรอดได้พูดสรรพคุณของต้นตะขบให้ให้ฟังนะ อ่า นี่ฮะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะ ลอกคลองก่อน เดี๋ยวค่อยมาลอกบ่อ นี่นี่ดันดันดันกลับไป แต่งไป ให้มันดูสวยงาม มันตื้นด้วยแหละ รอบที่แล้วมา รอบนี้กะว่าจะเอาลงอีก ประมาณสัก ไม่ถึงเมตรหรอก เมื่อกี้เป็นผมดูแล้ว นี่ถ้ายืนใกล้ๆนี่มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์เปื้อน นี่ แต่ถ้ายืนด้านหลังนี่เห็นแต่เวลาตักดินเฉยๆ ไม่เห็นหน้างาน ไม่เห็นข้างหน้าฮะ ก็เลยไม่ได้เปื้อนโคลน แต่ถ้ายืนด้านหลังนี่มีสิทธิ์เปื้อนโคลนเลยนะ เปื้อนขี้ตมเนี่ยฮะ ตักไปเนี่ยโอ้โห เหลวได้ใจเลยฮะ แต่ไม่เหนียวนะ เหลวเฉยๆ แต่ไม่เหนียว นี่ โอ้โหวางแบบนิ่มๆธรรมดาไม่ใช่วางแบบนี้นะถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ต้องปุ๊บเลย อ่ะวันนี้ผมก็มาติดตามนะมาติดตามภารกิจของผอ.หลังจากเสร็จงานหลวง ก็มาตะเวนทำงานชาวบ้านก่อนครับ ไม่รู้ว่างานหลวงอีกตัวหนึ่งจะลงตอนไหน เดี๋ยวเราคอยติดตามไปเรื่อยๆแต่วันนี้ได้มาติดตามแล้วฮะ มาทำงานชาวบ้าน ก็น่าจะเสร็จหรอกนะฮะ วันนี้วันเดียวแค่ลอกระดับนี้ ไม่นานหรอกฮะผมว่าน่าจะเสร็จภายในวันเดียวฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด ดั้มTeam สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ